คะ ตอนนี้มีลูกค้าได้รับกระเป๋าผ้าลัคกี้ของวงคีดเลิฟไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เรียกได้ว่าเป็นลูกค้าคนแรกเลยนะคะ ที่ซื้อกระเป๋า Good Lucky ของวงคีดเลิฟไปใส่ค่ะ เป็นหน้าของลายลิลลี่นั่นเองค่ะทุกคน และเรียกได้ว่านะคะ หน้าปกคลิปคือแบบ ใบ cover เต็มไปหมดเลย ซึ่งใบ cover สื่อถึงความโชคดีนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่ง ปริศนาอะไรที่ทำให้กระเป๋าผ้านี้เป็นกระเป๋าผ้าในตำนานที่บอกว่าใส่แล้วโชคดีไม่ว่าคุณจะใส่อะไรลงไปในกระเป๋านี้มันก็จะโชคดีไปหมดเลยแล้วรวมถึงชีวิตคุณด้วยทำไมมันถึงโชคดีน่ะเหรอคะ เพราะว่ามันมีคำว่า lucky ตรงนี้ไงคะทุกคนทุกคนเห็นไหม มันมีคำว่า good lucky good แปลว่าดีมากส่วน lucky แปลว่าโชคดีก็เป็น good lucky ก็โชคดีมาก เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสาเหตุของความโชคดีในกระเป๋าของลิลลี่นั่นเองนะคะ ทุกคนว่าทำไมถึงโชคดีมากขนาดนี้ แล้วทุกคนอยากจะโชคดีเหมือนกับลิลลี่ไหมคะ ถ้าทุกคนอยากจะโชคดีเหมือนกับลิลลี่เนี่ยก็อย่าลืมไปซื้อกระเป๋าผ้าลายลิลลี่นะคะ แล้วก็ ไม่ใส่ลายลิลลี่ก็ได้นะ ทุกคนก็มีแค่แบบมงคีสแล้วก็มีกูลักกี้นะ อันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ ไม่ใส่รูปลักกี้ก็ได้นะเอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ใส่รูปลูกะก็เอ้ยไม่ใส่รูปลิลลี่ก็ได้นะคะ ทุกคนก็สวยดีเนาะแล้วก็มีเสื้อผ้าด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเร็วๆนี้จะเอามาให้ดูนะคะ ทุกคนส่วนใครที่อยากจะซื้อก็สามารถ pre-order ไว้ก่อนได้เลยนะคะ สั่งซื้อทางไหนนะคะ ทุกคนก็สามารถ add ไลน์มาได้เลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ในใต้คลิปนี้นะคะ ทุกคนยังไงก็อย่าลืมไปกดสั่งกันนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ